ตรงนี้แต่กูตับนี่ลงเลยมันลวดรู้
ลูกกลางโอ้จะถ่ายกลาง เนี่ยแปลงผักครับแปลงผัก ผักสวนครัวรั้วกินได้เหมือนกัน
แต่ยาวอยู่ถึง วันนี้ลวดทั้งหมดเลย เดี๋ยวนั่งตรงตามมือนี่งั้น
แปลงผักบ้านตาเคว็ดนะครับนี่
นี่เป็นผักยอดครับ
นี่
ผักยอดครับท่านผู้ชม
โอ้นะ
นี่โอ้รู้แล้ว
เขาปลูกเป็น
ดูแปลงผักนะครับ
ลูกมะระ ไทยๆ
โอ้หยดเลยแบบนั้นนะ
นี่
คือกี่มู
สวยจริงนะ
นี่ย
นั่นไงวันนั้นแกตักขี้มูตักไว้ตรงนี้กองนู่นกอง
ไม่ใช่กับเล่นไม่มันก็ทำจริงนะ
นี่น้องนู่
เคยแตะกูหามร้อย
น้องนี่มัน
ครับ
ลงเลย
นี่ครับนี่ต้นตะไคร้เพิ่งปลูกประมาณ15
ป้าเลยนี่
วันครับ15 วันครึ่งเดือน
พอปลูกถึงผลแรงเลยใช่ไหม
นี่ก็หาไก่มารองรับได้แล้วครับเนี่ยหาไก่มาล่ามไว้ข้างต้นตะไคร้
ตะไคร้ที่ไปเอาพร้อมผมมันนั้นนะครับนี่
นั่นแหละ
ตะไคร้
แล้วก็หาน้ำดื่มรวงข้าวมาวางไว้ข้างๆนั่นใส่ที่หมูอยู่
อันนี้ใส่ขี้หมูนะครับ สวยสวยมาก
นั่นแหละ มีก็ทำนั้นบ่อปลาครับมีทั้งบ่อปลาอะไรเรียบร้อย
มะระ มีปลาด้วยนะ
นั่นก็มีบ่อปลา
เลี้ยงปลาหมอ
ภูมิทัศน์ก็ผ่านเลยครับนั่นใน
ครับ
เดี๋ยวตัวลูกมาตักแล้วจริง
สวนข้างบ้าน นั่นแหละ
พอลงเล็กกัน
สวนของตาเคว็ดเนี่ยนั่นแหละ
ส่วนตะเคว็ด
พอลงเล็กนับโลเลยพัก
น่ารู้ทำอะไรท่านหลายเรื่องกูเดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นวิ่งตรงนี้แล้วไปได้ต้องแก้หินแล้วในป่าเสียอย่างลมไปทำ
นั่นตัวนู้นเพิ่งลงเล็กมาซ่อม
หารู้นะเป็นเรื่อง ไม่มีสำคัญก็ไปตาข่ายนี่นะ
ทำคือตาการนี่ทีหลังซึ่งว่ามันลวดเร่งแต่โยมมันตามไปปลานู่นห้ามขึ้นบน
เครื่องดื่มเริ่มนุ่นตาข่ายแล้ว
มีทุเรียนด้วยนะครับผม
เหลือว่าซึ่งเจอมาลงไม่กี่คน
ก็สวัสดีนะครับ
มาเสียดีว่าจะประโยชน์ได้นะ
ดีว่า
เดินมาดูสวนผัก
ผมมัน
ตะเคว็ดนะครับ
ถ้าจะมันเครื่องนะ ตัดยา นี่กี่วันได้นี่กี่วันนี้
มี บ่อปลานะครับเลี้ยงปลา
ไม่ใช่กี่วันปีเลยพวกดู
กระชังนะครับผม
นั่นรู้
หาหมูหลองรับไปได้เลย
สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูสวนผักนะครับ
ไม่คือนี่เดี๋ยวผมต้องตัดนั่นนี่
ตัดถุงเลย
ฮัลโหลตอนจากเอตอนไรอยู่
ไม่เหรอ
นั่นน่ะใบยิกๆจากเอไหมอ่ะ
มาเลย
ไม่ใช่ไปนั่น
นุ่นปานอ่ะ
ป้า
นู่นป้านะ แต่นี่ไม่ต้องท่ายนะนี่ นู่น
ขนุนปลา
อ๋อสม
มะนาวนะครับ
นี่แต่ที่ท่าเลยที่เขาพูดใช่
ของบ้านเลย เรื่องน้ำนี่ไม่เคยแห้งเลยใช่ไหม
แห้ง
นี่จะเราโซ่รัดข้อครับพ่อใช่ไหม
โอ้โห น่าแรงเยอะ
มันก็โบ้เขา
น่าได้เลยไหมเรา
ต้องปลำน้ำไว้มือนะ
ไอ้นี่ต้องตัดยอดน้องนุ่นตาปวดตัดมันจะเตะ
โยนี่เรากินได้เลยเบอ
ตัดเตือนมันเตะ
เราโน่นเอาโน่นน้ำพริกอะไรตัดตุ่ม <laughs> ใส่ก็
ทีนี้ไม่นานนะขี้มูเอง
โดดเลยพี่
นี่ขี้มูเคยเลือกกิยาเต้นใบเอาผมคุยตรงนี้มาใช่
สมบูรณ์มากครับ
แต่รวยเลยพักได้หมดเลย
โอ้ได้ผม
แต่เรียมันใช่ร้อยเยอะ
มันไม่รู้มันรู้มัน
มันประมาทแล้วมันตึงที่ล่างมันนั่นผมคิดว่านะตึงมัน
แต่ว่าเรียนมันไม่ชอบของแค่วันนี้นี่เนี่ย
เพราะมันเป็นมันแน่
ซึ่งวันนั้นเดี๋ยวนี้นะผมตักมกนอกรวยไว้ก่อน
เราไม่ถึง
มาเบื้อมัน
มีแกกูให้มาใช่ไหม
นั่นแหละ
ลืมแตะเลย
มันลุกปัดก็ฮักเลย
มาเพิ่งตัดก็หลายล้านมันมาแล้วให้พอดี
อันนี้กล้ วยด่างนะครับนี่เห็นไหมครับ
นี่กล้วยไข่ครับกล้วยไข่
นี่กล้วยด่าง1,000,000%
กล้วยด่างแต่เป็นกล้วยไข่ไอ้กล้วยเล็บมือนางครับมันเป็นด่างๆด้วย
นี่ครับที่โคหาอยู่ต้น
ไม่ใช่ของป่านะครับเนี่ยเป็นของบ้านกินได้เลย
3-4 หมื่นนะครับนี่
นี่
นั่น
เราไปแกเต้นให้มัน
กล้วยด่างกล้วยด่าง
ทำไม้ไหม แกงปังไม้แกงปังไม้วะ
เนี่ยจะให้ดูเต็มๆเห่อกันเยอะนะตรงนี้เห่อกันจัง
นี่ ต้นมะละกอรอส้มตำแล้วครับเนี่ยนี่รอแล้วรอตำส้มครับน
นี่ มะละกี่อครับ
มะละกอ สายพันธุ์ใหม่
ซึ่งไอ้นั่น มันหุ้มนัวต้มโปรคุณตนู
เนี่ย นี่พริกขี้หนูสวนอยู่ข้างครับเวลาทำส้มตำเราก็ต้องใช้สูตรนี้
ก็เรียกพริกขี้นกไหมครับเนี่ย
ก็ใช่กัน
ลูกเป็ดขี้นก
ทั้งขี้นกขี้หนูเนี่ย พริกขี้หนูสวนด้วยหรือว่าอยู่ในนาก็ได้นี่ถ้ามันขึ้น
เสียบซึ่งนั่นไอ้
กระชายกระชาย
น้องนุ่มไอ้นั่นต้มแบบโลอย่างอ้อนั่นเลย
ไปได้ครับ
ไอ้ โตกัน
ไปได้ อ๋อ
ไอ้รถลองกองครับลองกองอยู่ข้างนั่นไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันอยู่
นี่ได้เด็ดขั้นเหรอต้นคอตรงนี้นะ
ฮะ
ติดกัน
ได้เด็ดขั้นเหรอ
เรียน
พอลมปามตึงนะ
ได้กัน
เรียนถูกซึ่งไม่รู้
มันไม่ใช่กล้องนี่
กระชังมันนี่หรอไป
ดูกล้องลงกวด
อ๋อ
ยัง
รูปได้ที่เอามาเข้ากล้อง
ทุเรียนนะฮะต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันดกนะครับดูไม่ถึงก็ยังดูเป็นเงา
ประดับ นี่ นี่ยังรอไอ้ข้าวเหนียวกับมะพร้าวอยู่ครับนั่นแหละไม่นานก็คงจะได้หอมหอมรวมๆกัน รสชาติน้ำกะทิไป
โอเคนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม
ทีนี้วันนั้นชอบมาดู
โอ้ยกูเรียก